ก็สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ใน map Tower Defense กันนะคะวันนี้อยู่ในอัปเดตฮาโลวีนกันนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาทำภารกิจก็คือ มีภารกิจอันนี้คือ ใช้นุนิตวันตัวเดียวนะคะ แต่ให้เอาตัวเดียวมาวางนะคะ โอเค เรามาเล่นด่านฮาโลวีนกันเลยไปกัน โอเคค่ะ แล้วมาอยู่ใน map ฮาโลวีนกันนะคะ เหมือนเดิมครับเราจะรอเซเบอร์ค่ะ เพราะว่าเซเบอร์นั้นวางราคา500ค่ะเซเบอร์ toilet กันนะคะ เพราะว่า พี่คะมันต้องใช้ภารกิจนี้คือภารกิจนี้ผมทำไปแล้วนะไอ ซิตี้เวิร์แต่ไหนอันนี้คือวางได้แค่ตัวเดียว ไม่ได้วางตัวเดียวคือวางได้ไม่จำกัดค่ะ แต่คือเอาลูกหนีมาตัวเดียวค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่นั้น กิจกรรมเนี้ยยากไหมก็ไม่ยาก คือถ้าใครมีตัวเนี้ยเซเบอร์อยู่แทน toilet มีประโยชน์มากค่ะ โอเคครับรอเงินสัก500กันนะคะ500น่าจะสะสี่ wave ค่ะ คือดูเว็บด้วยว่าไวหรือช้าแล้วแต่ค่ะ โอเค รอสักนิดหน่อย โอเค คือฮาโลวีนสวยมากค่ะ ไม่ คือมันเป็นแบบใหม่ แต่ต้องฟาร์มแล้วค่ะ โอเค ตัวนี้ก็ดีนะคะ โอเคถึง500ยัง โอเคถึง500แล้วปั๊บ เรียบร้อย โอเค ทีก็ฟาร์มเรียบร้อยคือเอามาให้วางไม่จำกัดแต่เราเอามาให้ตัวเดียวค่ะ คือจะแบกได้ไหมก็ไปดูกันนะคะ โอเค แต่นี่คือภารกิจนี่คือวางให้เอาลูกเหนียวตัวเดียวมาค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่นั้น ภารกิจนี้มันจะยากหน่อยสำหรับคนที่ได้มือใหม่แต่สำหรับมือเก่าๆยังเล่นเก่งอยู่แล้ว ผมจะมาสอนให้ผ่านนะครับคือเอาเซเบอร์วิวทันมาค่ะ เพราะว่า damage มันแรง สัก500ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่นั้น damage แรงแทบทุกตัวค่ะ แต่คือคุณก็ไม่น่าจะรู้ว่าไม่ได้ยินเสียง game เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะผมเอาเสียงเบามากเลยค่ะ โอเค โอเค ถ้าถึง500แล้วก็เหมือนวางอยู่แทนเลย วางอยู่ตัวค่ะ เพราะว่า เราจะเอาให้มันได้เงินมากที่สุด ที่เรานำวางไกลๆเพราะว่ามันได้เงินช้า โอเค คือจะวางเหมือน stack ก็ได้ค่ะ เนี่ยวางเจเจ stack บางอันก็วางไม่ได้ค่ะ ตรงนี้ก็วางไม่ได้ โอ้ my god โอเค ตรงนี้หนึ่งได้ โอเคเรียบร้อย คือมันจะโจมตีแบบเบชิ่งขายตรงนี้ออกไปขายไปค่ะ โอเค โจมตีเบชิ่งค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงค่ะ โอเคครับก็น้ำเหม็นมันแรงอยู่แล้ว3,000ตีเบชิ่งก็สบายค่ะตีเผาผลาญด้วย เคฟเรียบร้อย คือแบบง่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าภารกิจง่ายอยู่แล้ว ถ้าใครมีเซเบอร์ ถ้าไม่มีเซเบอร์ก็ลำบากหน่อยค่ะ โอเค เรียบร้อยปั๊บ ป้า ป้าตีแมชชิ่ง โอเค โอเคค่ะ แล้วก็ต้องรู้ว่าต้องวางดีๆด้วย ระยะของเซเบอร์นั้น เซเบอร์อยู่ที่เท่าไหร่นั้นไกลค่ะ 60 เมตรค่ะ โอเค วางให้3ตัว โอเค 3ตัวเรียบร้อยแต่เราต้องอัพ บางตัวให้เต็มก่อนนะคะ เพราะว่า มันจะเริ่มยากละ โอเค toilet มาละ เลือกว่า toilet มา <laughs> โอเค คือมันแรงอยู่แล้วค่ะ เพราะว่านั่นมัน8,000ให้เลเวล2ตีแบบเมชชิ่งแล้วก็ติดสถานะเผาผลาญค่ะ เพราะว่าเป็นตัวที่ดีค่ะสำหรับมือใหม่ก็ใช้ได้ ฝึกการสตาร์ทได้6รอบค่ะ โอเค แล้วเงินสักแป๊บค่ะ เนี่ยมันก็จะถึงละ คือมันจะเราไม่ใช่ฟาร์มแค่ตัวเดียวก็ได้ค่ะ วางไม่จำกัดค่ะ โอเค คือมันไวแต่มัน slow นิดหน่อย โอเค คอนดิเซอร์ไปแล้วค่ะแน่นอน แรงอยู่แล้ว เซเบอร์ครับ เซเบอร์ดิวเทนครับ เพราะว่าเป็นตัวที่มือใหม่ก็แบกได้ค่ะ เพราะว่าแต่นี่เขาเอาออกไปแล้วก็ ใครมีก็โชคดีค่ะ ไม่มีก็ปล่อยมันไป <laughs> แค่ชิวๆแบบเนี้ย โอเคเว็บนี้ก็ชิวแล้วก็ คือสำหรับเนี้ยง่ายๆค่ะ เพราะว่าแบบนี้ง่ายอยู่แล้วถ้าเล่นภารกิจเนี่ย ว่าให้เดียวก็ชิวๆแล้วค่ะ เพราะว่า หลายคนที่มีฟิลแทงก็สบายแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นตัวที่ตีแรงตีไวคือวงสีฟ้าคือเป็นวงแบบยิงไกลค่ะ บางทีบางเดี๋ยวแต่ถ้าเป็นแบบเบชิ่งคือเป็นมีดค่ะมีดเซเบอร์ โอเค ระยะ50ก็ไกลอยู่ ถ้าพุลเซอร์ไกลแต่พวกมีดนั้นไม่ไกลค่ะ แต่ติดสนาบาผ่านหน่อย แต่มันจะสโลช้าหน่อย เนี่ยแบบนี้ คือติดเผามือนะ คือแบบเผาไฟแบบเผารัวๆเนี่ยมาเยอะยังไงก็ไม่รอดค่ะ ตีไม่ชิ่ง ปั๊บ ปั๊บ โอเคเอาไป4,000แล้วค่าเอาก็น่าจะถูกหน่อย โอเคค่ะ เรียบร้อย แอร์60ก็ถึงแล้ว วางตรงนี้แหละมันจะได้คุ้มดีค่ะ เพราะว่ามันจะได้ให้ต้นเกมถึงกลางเกม ต้นเกมถึง late game ได้หมดแหละ มันตัวแบกอยู่แล้ว โอเค เรียบร้อย ชิวๆค่ะ เพราะว่าเป็นแบบที่ ก็ดูเส้นทางค่ะ คือมันเป็นแบบเส้นทางแบบเลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายลงขึ้นขึ้นขึ้นลงไปเนี่ยฟันแล้วแบบ ฮาโลวีนแบบเนี้ย แต่บล็อกโคตรไทยคือบล็อกยมทูตชอบพี่หายบอกไว้ด้วยค่ะ โอเค ตึงๆแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นแบบที่เล่นง่ายอยู่แล้ว มันไม่ได้เล่นยาก แบบว่า game ไม่สมดุลแล้วแต่ครับ game มันสมดุลช่างขอให้มันรู้ กิจกรรมคกมามันก็ตกแล้ว คือ แหงกูไม่ได้เซเลบริตนะไอ้พวกเนี้ย ที่สุดนะคือ game มันมีความยากคือมันก็ว่าความยากดิ ถ้าเว้ยเป็นแล้วแต่ครับ แล้วแต่คนชอบครับ แล้วแต่คนชอบเล่น คือส่วนใหญ่ฝรั่งอ่ะ คือแข่งเขาสุกๆกันเขาเล่นทุกวันแหละค่ะ ไม่เหมือนพวกคนไทยค่ะ คือไม่เล่นทุกวันหรอกมันติดงานเยอะ นะคะและคือการเป็นแอดมินนะแอดมินนะส่วนใหญ่คือเขาไม่เอากระบอกเซอร์ขึ้นมาค่ะ <laughs> เรื่องจริงอะค่ะบอกให้ว่ากฎมันกฎร้ายแรงมาก โอเคครับบอสอย่างนี้ บอส final ไอตกเผาฟ้าครับที่โดนไททันคาเวลตกไปเอาไปแล้ว 8,000 ค่ะเนี่ยน้ำเมจเป็น 14,000 ค่ะตีคุแยกโคเซฟคู่แล้ว0.2ก็ชิวๆค่ะเนี่ยเรียบร้อย โอเคค่ะก็ ได้ค่ะขอเร่งเอาสแปมค่ะเร่งเลย
It's written in our blood. Two souls divide, our roots beneath the flood. We've lost control. Angels with bells to toll. No, we can't hide the fire inside. The fire inside. The fire inside.
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วกับ Tower Defense ก็ทำภารกิจใช้ซอครับ ใช้เซเบอร์ค่อยเหล็กกันค่ะ โอเคก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยค่ะนี่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ